พระครูบาเสือแห่งวัดโนนหมัน ผู้สืบสานตำนานพยัญพญาเสือหางด้วน สายสัญญาพุทธคุณ สายสัญญาในตำนานที่สูญหาย ศักเสกพญาเสือ เป่ามนต์ขลัง พุทธคุณเมตตาแคล้วคลาด โชคลาภ หนุนดวงชะตาครอบจักรวาล ยันพญาเสือหางด้วน เรื่องราวโดยพระครูบาเสือแห่งวัดโนนหมัน ทางรายการสามแพร่งก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์ที่กรุณาได้ให้ทางรายการถ่ายทอดเรื่องราวของตำนานยันพญาเสือหางด้วน เพื่อสืบทอดลายยันไทยไม่ให้สูญหายไป โดยชีวประวัติของอาจารย์พีรศักดิ์หรือครูบาเสือปกโม หรือพระเสือที่ชาวบ้านหนองงูเหลือมรู้จักกันดี แห่งวัดโนนหมันจังหวัดนครราชสีมา หลายคนคงประมาทว่าครูบาเสือทำไมอายุน้อย พระแบบนี้จะน่าเชื่อถือได้จริงหรือ อย่าเพิ่งประมาทครับ ถ้ายังไม่ได้สัมผัสครูบาเสือ และยังไม่รู้เรื่องราวของครูบาเสือดีพอ เดี๋ยวจะเป็นกรรม เพราะเมื่อครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า ของสี่อย่างนี้ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าเล็กน้อย ได้แก่ หนึ่ง กษัตริย์ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่ายังทรงพระเยาว์ สอง งูไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าตัวเล็ก สาม ไฟ ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าเล็กน้อย สี่ ภิกษุไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่ายังหนุ่ม ส่วนผู้ใดที่ดูถูกภิกษุผู้มีศีล มีวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โดยไม่รู้แจ้งเห็นจริงในพระภิกษุสงฆ์รูปนั้น ผู้นั้นจะถูกแผดเผาด้วยเดช บุตรธิดาและปศุสัตว์ของผู้นั้นย่อมพินาศ ทายาทของเขาก็ย่อมไม่ได้รับทรัพย์มรดก เขาเป็นผู้ไม่มีเผ่าพันธุ์ ย่อมเป็นเหมือนตาลยอดด้วน ดังนั้นบุคคลผู้เป็นบัณฑิต พิจารณา เห็นงู ไฟ กษัตริย์ผู้ทรงยศ และภิกษุผู้มีศีล ว่าเป็นภัยแก่ตน พึงประพฤติต่อโดยมิชอบทีเดียว และส่วนที่มาของคำว่าพระเสือ หมายถึงอุปนิสัยของท่าน ที่เป็นคนที่พูดน้อย ทำจริง ดุ ขึงขัง ไม่ชอบพูดเล่น จริงจังในทุกๆอย่าง แม้แต่เรียนกรรมฐาน วิชาไสยเวท พุทธเวท ถือครู วิชาต่างๆต้องเรียนให้แตกฉาน รู้จริง เรียนให้บรรลุ ให้สำเร็จ และไม่ยอมคนที่ไม่ดี นอกจากคนจริง มีสัจจะ มีคุณธรรม และมีความดีเท่านั้น เหมือนกับว่า คบคนไม่ดี ย่อมพาไปเสียคน คบคนดี ย่อมพากันไปสู่จุดหมายปลายทางที่ดี บรรลุเป้าหมายทุกๆด้าน และนี่จึงเป็นที่มาของฉายาครูบาเสือ แต่ว่าเจ้าอาวาสที่วัดที่ครูบาเสือจำวัดอยู่นั้นเรียกครูบาเสือว่าไอ้น้อยเพราะว่าท่านบวชมาตั้งแต่ยังเป็นเณรจนณปัจจุบันนี้ได้เข้าสู่การเป็นพระภิกษุสงฆ์สมบูรณ์แบบแต่ท่านเจ้าอาวาสท่านก็ยังเรียกติดปากมาตั้งแต่เป็นสามเณรจนกระทั่งเป็นพระก็ยังเรียกไอ้น้อยเช่นเคยเพราะความเมตตาของท่าน ครูบาเสือคำว่าครูบานั้นทางภาคอีสานนั้นแตกต่างจากทางภาคเหนือไม่เหมือนกันความหมายทางภาคอีสานคำว่าครูบานี้คืออาจารย์ครูผู้มีความรู้ทรงคุณวุฒิผู้มีธรรมะคนที่สึกจากพระไปแล้วก็ยังให้เกียรติเรียกว่าทิศเรียกว่าครูบาเฉพาะทางภาคอีสานจะรู้จักมักคุ้นดีกับคำว่าครูบา ครูบาเสือท่านมีความชอบในด้านนั่งสมาธิกรรมฐานตั้งแต่มีอายุสิบสองปี แล้วก็ได้ขอเรียนวิชาคาถาพิธีกรรมจากคุณตาชื่นซึ่งมีศักดิ์เป็นตาแท้ๆของครูบาเสือ ฆราวาสผู้เรืองวิทยาคมแห่งตำบลหนองงูเหลือม ตาชื่นได้สอนสมาธิกรรมฐานคำภาวนากำหนดจิตถ่ายทอดวิชาสร้างตะกรุดมหามนจนไม่เป็นถือว่าเป็นตะกรุดในตำนานซึ่งเคยโด่งดังมากเมื่อครั้งอดีต อธิษฐานดีบูชาดีๆไม่มีจนเหมือนกับชื่อตะกรุดที่จนไม่เป็นมีแต่ร่ำรวยร่ำรวย คุณตาชื่นใจงูเหลือมฆราวาสเรืองเวทสายหวานบ้านโนนกราดตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ท่านเป็นครูเสน่ห์ครูหมอยารักษาโรคและพิธีกรรมตั้งศาลไล่ผีหมอตรวจดวงชะตาท่านนั่งรับแขกทุกวันอยู่เรือนไม้ยกสูงเสาโยแบบโบราณสมัยนั้นไฟฟ้ายังไม่มีก็ได้แต่จุดตะเกียงเอาขนาดรูปถ่ายหรือรูปภาพยังไม่มีให้เห็นเลย ซึ่งในตำบลหนองงูเหลือมไม่มีใครที่ไม่รู้จักตาชื่นท่านดังไปถึงอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่นและอีกหลายจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ขนาดหลวงปู่เสาวัดกุดเวียงเกจิอาจารย์ดังสมัยนั้นท่านก็รู้จักกับตาชื่นเป็นอย่างดี ถ้าหากใครที่ไม่มีคนรักคนเมตตาไร้เสน่ห์กับเขายังไม่แต่งงานอกหักผิดหวังไม่สมหวังในความรักต้องไปขอความช่วยเหลือจากตาชื่นให้ลงเสน่ห์ทำพิธีกรรมมัดหุ่นเรียกจิตเรียกคนรักกลับมาได้เป็นสำเร็จทุกรายไป ถ้าหากว่าใครที่โดนของคนใส่มนต์ดำสายเขมรของแขกก็มีไปรักษามาหลายที่ก็ไม่หายแต่สุดท้ายมาหายที่คุณตาชื่นช่วยถอนของไม่ดีออกจากตัวให้ อาบน้ำมนต์เป่าเทียนถอนมนต์ดำสะเดาะเคราะห์จนเป็นที่เล่าขานต่อๆกันลูกศิษย์ลูกหาของคุณตาชื่นแห่งบ้านโนนกราดหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศมีคนรู้จักตาชื่นมากมาย สำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่มาให้ตาชื่นช่วยเหลือในด้านเสน่ห์ ศิษย์ทุกคนต้องสาบานต่อขันครูห้ามผิดครูต้องรักษาสัจจะถ้าหากได้กันรักกันแล้วเป็นผัวเป็นเมียต้องรับเลี้ยงรับผิดชอบไปตลอดชั่วชีวิตไม่มีข้อแม้ ผิดครูเมื่อไหร่ชีวิตสูญสิ้นเพราะของตาชื่นนั้นแรงจริงๆใครได้ไปเมื่อสำเร็จสมดังปรารถนาแล้วนั้นก็ต้องรักษาสัจจะคำครูที่ให้ไว้กับครูห้ามผิดครูเด็ดขาด และลูกศิษย์ลูกหาที่ตาชื่นเชื่อใจและไว้วางใจในการถ่ายทอดวิชาจากตาชื่นใจงูเหลือมก็คือหลานแท้ๆของท่านนั่นก็คือครูบาเสือแห่งวัดโนนหมันจังหวัดนครราชสีมาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ในสมัยนั้นคุณตาชื่นได้สอนวิชามนเจ้าสัวห้ามจนวิชาหน้าอกแตกวิชาสายเสน่ห์วิชาหมอผีและคุณตาชื่นท่านก็ได้สอนและถ่ายทอดให้อีกมากพอสมควร ซึ่งในอดีตนั้นคุณตาชื่นเคยพาครูบาเสือเดินทางไปกราบหลวงปู่คงทิติปัญโยแห่งวัดตะขออำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาเพราะรู้จักเป็นการส่วนตัว และได้ให้ครูบาเสือฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่คงเกจิดังแห่งวัดตะขอซึ่งครูบาเสือได้อยู่คอยรับใช้งานหลวงปู่อยู่อุปถาคอยรับใช้เป็นธุระให้หลวงปู่คงเป็นเวลาสองพรรษากว่าๆไม่มีคำว่าเหนื่อยยากลำบากแต่อย่างใด ซึ่งต่อมาหลวงปู่คงท่านได้เห็นถึงความมานะพยายามของครูบาเสือท่านจึงได้เมตตาสอนถ่ายทอดวิชาเดินธาตุตั้งธาตุและการเขียนอักขระหรือเลขยันต์และการกำหนดจิตในการเสกยันต์และท่านได้สอนวิชาแปดทิศวิชาเมตตามหานิยมวิชาเสน่ห์วิชาคงกระพันวิชาโชคลาภและวิชาอื่นๆอีกมากมายจนสำเร็จ แล้วหลวงปู่ท่านจึงได้แนะนำให้ครูบาเสือไปขอเรียนวิชาจากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเพิ่มเติมพระเกจิอาจารย์ดังแห่งที่ราบสูงที่คนทั่วประเทศรู้จักกันเป็นอย่างดีซึ่งปัจจุบันท่านก็ได้ละสังขารไปแล้วแต่ชื่อเสียงบารมีและความดีที่ท่านสร้างไว้ยังคงอยู่ตราบนานเท่านาน ต่อมาครูบาเสือจึงได้กราบนมัสการลาหลวงปู่คงวัดตะขอเพื่อจะเดินทางไปกราบเรียนวิชากับหลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่ แล้วเมื่อได้พบก็กราบนมัสการหลวงพ่อคูณแล้วได้ขอฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อคูณซึ่งจากคำแนะนำของหลวงพ่อคงวัดตะเคราะห์ เมื่อหลวงพ่อคูณท่านรู้ท่านก็ไม่ปฏิเสธอะไรท่านจึงได้เมตตาสอนวิชาฝังตะกรุดทองคำและเคล็ดวิชาการทำเครื่องรางต่างๆพร้อมกับการปลุกเสกให้กับครูบาเสือจนสำเร็จ ซึ่งถือว่าหลวงพ่อคงหลวงพ่อคูณคือสุดยอดพระเกจิเมืองโคราชในยุคนั้น ใครที่มีจิตชื่นชอบวิชาพระเวท วิทยาคม พุทธคุณไสยเวท ต้องแวะเวียนไปกราบนมัสการสนทนาขอวิชาดี เพราะไม่มีใครเกินพระเกจิคณาจารย์ระดับประเทศสองรูปนี้ไปได้ ซึ่งต่อมาครูบาเสือได้มาพบกับพ่อสอนฆราวาสผู้เรืองเวทอีกท่านหนึ่ง ผู้สืบทอดพุทธาคมในสายวิชาของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี สายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท สายพ่อเสือเฒ่า สายหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตร ซึ่งพ่อสอนได้เมตตาให้วิชาสายพยัคฆ์สิบทัศและอย่างอื่นอีกหลายวิชา จากตำราทั้งหมดของอาจารย์ดังที่ท่านสืบทอดมา มอบให้กับครูบาเสือ เป็นผู้สืบทอดวิชาคัมภีร์เลขยันต์ของเคล็ดวิชานี้ไว้ และวิชาอื่นๆอีกมากมาย และยังได้สืบสานตำราคัมภีร์ใบลาน วิชาพระเกจิยุคเก่าเมืองโคราชไว้มากมาย เช่น วิชาของหลวงพ่อเสี่ยงวัดเสมาใหญ่ หลวงพ่อพรหมสอนหรือหลวงพ่อรอดวัดบ้านไผ่ หลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วย หลวงพ่อสังวัดใหม่กรอ หลวงพ่อเสาวัดกุดเวียง และยังมีพระเกจิอีสานใต้ เช่น หลวงปู่เจียมวัดกะมอน หลวงปู่เจียมวัดหนองยาว หลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโต หลวงปู่ริมกายทิพย์ พุทธาคมแห่งสมเด็จพระสังฆราชจวนนาถ มหาเถระแห่งกัมพูชา หลังจากเรียนรู้สรรพวิชาต่างๆจากหลายคณาจารย์ ทั้งพระเกจิอาจารย์ ทั้งฆราวาสเรืองเวทวิทยาคมจนสำเร็จ ครูบาเสือก็ได้ออกเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่า เข้าไปตามป่าเขาเขตทุ่งใหญ่นเรศวร และได้ศึกษาวิชากับฤาษีแห่งเลตองคุ เรียนวิชากับครูกะเหลี่ยง ครูมอน และธุดงค์ผ่านไปถึงจังหวัดตาก ผ่านเข้าเมืองพม่า ศึกษาวิชาสายพม่าและไทยใหญ่ จำพวกวิชาเสกว่านไก่แดง ยาสักพม่า ได้ธุดงค์ผ่านลาว ข้ามมายังจังหวัดมหาสารคาม จนได้พบกับหลวงปู่เขียวสุเมโท จึงได้กราบขอเป็นศิษย์ท่าน หลวงปู่เขียวท่านก็ได้เมตตาสอนวิชาธรรมบรรลุ สายหลวงปู่พิบูลวัดบ้านแดงจังหวัดอุดรธานี สายหลวงปู่ทองมาถาวโรจังหวัดร้อยเอ็ด และสายเขมรให้กับครูบาเสือจนสำเร็จ จึงได้กราบลาท่านเพื่อเดินทางธุดงค์ต่อ จนกระทั่งได้มาพบกับครูเกรียง หรือจ่าสิบเอกเกรียงไกรปัตตนาโถ ซึ่งเป็นฆราวาสผู้เรืองเวทสายสัญญาพุทธคุณ และต้นตำรับยันพญาเสือหางด้วน ครูเกรียงนั้นท่านเป็นบุตรบุญธรรมของอาจารย์เชียนฝ่ายจิตชอบ ครูใหญ่สายสัญญาพุทธคุณ ผู้สร้างเหรียญปิดตามหาอุดครุเผยอันโด่งดัง นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูเกรียงท่านคงได้เห็นในความมานะพยายามที่จะเรียนรู้ในวิชาพญาเสือหางด้วนสายสัญญาพุทธคุณ จึงได้สอนวิชานี้ให้กับครูบาเสือ ขอเกริ่นถึงที่มาของยันพญาเสือหางด้วน สายสัญญาพุทธคุณ ต้นกำเนิดของวิชาพญาเสือหางด้วน เป็นสายสัญญาบารมีจากปู่ต้น หรือองค์ต้น บรมครูสายสัญญา หรืออาจารย์ทองพูนเสาโร พญาเสือสัญญาพุทธคุณ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าตัว หลักๆคือ ตัวที่หนึ่ง พญาเสืออาฆาตหางด้วน ตัวที่สอง พญาเสือสมิงหางด้วน ตัวที่สาม พญาเสือไต่ผาหางด้วน ตัวที่สี่ พญาเสือเพ่นหางด้วน ตัวที่ห้า พญาเสือเฝ้าถ้ำหางด้วน ซึ่งเมื่อก่อนยันพญาเสือหางด้วนจะมีหางยาว หากชายใดได้สักยันพญาเสือหางยาวพยันนี้ จะไม่มีอาวุธใดๆสามารถทำอันตรายได้ หรือไม่มีผู้ใดถอดถอนมนต์วิชานี้ไปได้ จับไม่อยู่ ตีไม่แตก ฆ่าไม่ตาย อยู่ยงคงมั่น ปราบสิ่งชั่วร้ายอาถรรพ์ ด้วยความเก่งกล้าของวิชาพญาเสือนี้ ประกอบกับคนที่สักไปนั้น ไม่มีอาวุธใดทำอันตรายได้เลย จึงเกิดความฮึกเหิม ไม่เกรงกลัวใคร จึงผันตัวเองมาเป็นไอ้เสือปล้นฆ่า ซึ่งตำรวจไม่อาจสามารถปราบปรามได้ แม้แต่ตำรวจที่มีวิชาดี สุดท้ายยังถูกไอ้เสือร้ายมีของดีทุบตีจนตาย ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่ง มีตำรวจสองคนที่ปู่ต้นเสาโร ท่านได้เมตตาสักยันต์นี้ให้ไปปราบไอ้เสือปล้น แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ ศิษย์อาจารย์สำนักเดียวกันทำอะไรกันไม่ได้ เรียกว่ากินกันไม่ลง เพราะไม่มีฝ่ายใดเริ่มลงมือก่อน ซึ่งวิชาพญาเสือสายสัญญาพุทธคุณนี้ มีกฎข้อแม้ ถ้าใครเริ่มลงมือทำก่อน มันผู้นั้นต้องตายสถานเดียว ซึ่งครูได้สาปไว้ จึงนำความนี้มาบอกกับปู่ต้นเสาโล เมื่อครั้งเสือปล้นนั้นมากราบปู่ต้น ท่านจึงได้บอกให้เสือปล้นเลิกทำชั่ว กลับใจเสียเถิด ถ้าหากไม่เลิก ยังดื้อดึง อนาคตก็ต้องตายโหงสถานเดียว ปู่ต้นท่านจึงได้กำหนดจิตอธิษฐาน ตัดหางพญาเสือ พระยันที่สักบนหน้าอกของเสือปล้นผู้นั้น จนเป็นที่มาของพระยันพญาเสือหางด้วน สายสัญญาพุทธคุณ หลังจากนั้นจิตใจเสือปล้นที่ห้าวหาญก็เบาทุเลาลง เสือปล้นได้กลับใจ กราบขอขมาลาโทษต่อปู่ต้น และขอเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก้มหน้าชดใช้กรรมทางกฎหมายบ้านเมืองต่อไป การเรียนวิชาสายสัญญาบารมีพุทธคุณ เปรียบดังเป็นตักศิรามหาลัยพุทธาคมสำนักเส้าหลินแดนอีสานก็ว่าได้ เพราะนั่นไม่ใช่วิชาที่ใครๆจะเรียนได้ง่ายๆ หรืออยู่ดีๆจะเรียนได้ เพราะต้องผ่านการบวชเรียนมาก่อน หรือเข้าถึงในสายเลือดแห่งธรรมนั้นก่อน การบวชสายนี้ไม่ต่างจากการบวชอุปสมบทพระสงฆ์จะต้องมีอุปัชฌาย์อาจารย์กรรมวาจารย์อีกสองท่านจึงจะทำได้พิธีกรรมยุ่งยาก คนที่บวชพิธีสายสัญญาให้เราได้ก็ต้องเป็นระดับบรมครูที่มีการยอมรับในสายของจริงเพราะจะมีการสวดญัตติองค์พระธรรมให้กับเราตำราทั้งเก้าเล่มการสวดญัตติพระก็ต้องมีต้องรู้ทั้งหมดไม่ใช่ว่าใครต่อใครจะถ่ายทอดวิชาสายสัญญาพุทธคุณได้ง่ายๆซึ่งมันไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิดกัน องค์ปรมาจารย์สายสัญญาที่สืบเนื่องต่อกันมาจนถึงครูบาเสือ ซึ่งในอดีตนั้นเริ่มจากหลวงปู่พินิจอดีตเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิบรมครูองค์ต้นทองพูนเสาโลลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ปู่แสวงชัยบำรุงอาจารย์เชียนฝ่ายจิตชอบอาจารย์สิงห์กอแก้วอาจารย์เกรียงปัตตนาโถสุดท้ายคือครูบาเสือปกโมแห่งวัดโนนหมันณปัจจุบันนี้ที่สืบทอดสายสัญญาพุทธคุณ วิชาพญาเสือหางด้วนสายสัญญาพุทธคุณองค์ต้นทองพูนเสาโรได้ถ่ายทอดให้ปู่แสวงชัยบำรุงโดยเฉพาะ ซึ่งปู่ต้นท่านรับปู่แสวงเป็นลูกบุญธรรม และเป็นคนเดียวที่ปู่ต้นถ่ายทอดวิชาทางอิทธิฤทธิ์ให้ ต่อมาปู่แสวงท่านได้ถ่ายทอดวิชาสายนี้ให้อาจารย์เชียงฝ่ายจิตชอบและอาจารย์สิงห์กอแก้วทั้งสองอาจารย์เก่งกาจยอดเยี่ยมมากในปัจจุบันนี้ยากจะหาผู้ใดเปรียบเทียบได้โดยความที่ว่าครูเกลียงเป็นลูกบุญธรรมของอาจารย์เชียนและอาจารย์สิงห์อาจารย์ทั้งสองท่านจึงได้เมตตาถ่ายทอดเคล็ดวิชาให้กับครูเกลียงหรือจ่าสิบเอกเกรียงไกรปัตตนาโถไว้จนหมดสิ้นซึ่งนอกจากครูเกลียงแล้วท่านอาจารย์ทั้งสองก็ไม่ยอมถ่ายทอดวิชานี้ให้ใครเป็นอันขาด ซึ่งเป็นบุญของครูบาเสือที่ได้ติดตามครูเกลียงท่านมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูเกลียงอ่อนใจจึงได้ถ่ายทอดวิชาสายสัญญาพุทธคุณนี้ให้กับท่านครูบาเสือได้เพียงผู้เดียว วิชาพญาเสือสายสัญญาพุทธคุณนี้มีข้อห้ามคือห้ามสักยันต์ลงเข็มเดินเหล็กจานให้อิสตรีเพศแม่เป็นอันขาดแต่สามารถทำตะกรุดทดแทนให้ใช้ได้ทั้งชายและหญิงและทั่วไปได้ สายสัญญาพุทธคุณนี้ก่อนจะทำการสักยันต์เดินเหล็กจานตัวทุกคนต้องทำพิธีสังฆทานสะเดาะเคราะห์อุทิศบุญให้ครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณเสียก่อน แล้วต่อจากนั้นต้องกล่าววาจารับสัจจะตั้งเครื่องบูชาครูแล้วจึงทำพิธีสักยันต์ต่างๆได้ ผู้ที่รับการสักยันต์พญาเสือหางด้วนสายสัญญาพุทธคุณสิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือดอกบัวห้าคู่กรวยห้าคู่ขันทองเหลืองพานใส่ขันหนึ่งใบหมูสามชั้นหนึ่งขีดเงินใส่ขันแปดร้อยสี่สิบบาทหมากพลูห้าคำธูปเทียนอย่างละห้าคู่ แล้วเลือกวันดีๆสักได้เฉพาะวันอังคารวันพฤหัสบดีและวันเสาร์ส่วนวันพระงดเว้นกระทำพิธีย้ำครูแรง อาจารย์เกรียงได้เห็นถึงความสามารถและความตั้งใจมุ่งมั่นของครูบาเสือ ว่าพระรูปนี้ต้องนำวิชานี้ไปช่วยเหลือดับทุกข์ให้กับญาติโยมได้ และสืบทอดคู่พระศาสนาต่อไป อาจารย์เกรียงท่านจึงได้ประสิทธิ์ประสาทวิชายันพญาเสือทั้งห้าตัว สายสัญญาพุทธคุณให้องค์ครูบาเสือแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ครูบาเสือท่านเป็นพระที่ทรงภูมิวิชา มีสมาธิจิตแน่วแน่ จดจำในอักขระเลขยันต์แม่นยำธรรมบท เชี่ยวชาญพระกรรมฐาน อักขระขอม ไทยใหญ่ไทยน้อย เทวนาคี ตัวเซียน ยังเป็นผู้ชำนาญในการใช้วิชาสายสัญญาบารมีพุทธคุณ หลายครั้งที่นำเอาวิชาสัญญาบารมีพุทธคุณ มาใช้สงเคราะห์ญาติโยมทั้งหลายที่มีความทุกข์ และในการสร้างพระเครื่องวัตถุมงคลทั้งหมด และปัจจัยเหล่านั้นก็ได้นำมาสร้างวัดวา สร้างเจดีย์ ศาลาการเปลี่ยน วิหาร และงานบุญต่างๆ ทั้งหมดนั้นมีพลังอำนาจ และประสบการณ์จากเรื่องเล่ามากมายในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาของครูบาเสือ ที่ท่านได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ไป อันเกิดจากสมาธิจิต คุณความดีทั้งหมดที่ถวายงานพระศาสนา ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา จึงเกิดเหตุอัศจรรย์ทางด้านเสน่ห์ เมตตามหาละรวย มหานิยม มหาลาภ โชคลาภหนุนดวง แต่ละคนประสบพบเจอไม่เหมือนกัน ซึ่งยันพญาเสือหางด้วน สายสัญญาพุทธคุณ ห้ามใช้ในทางทุจริต หรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เพราะครูบาอาจารย์แช่งให้เสื่อม ใช้ไม่ได้ผล ไม่เป็นผลดีกับตนเอง อักขระเลขยันทุกตัว แรงครูที่ครูบาเสือกำกับ ล้วนแฝงด้วยกุศโลบาย คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก ใช่ว่าจะให้คนหลงงมงาย ทำตามแบบครูโบราณทุกประการ ครูบาเสือย้ำอยู่เสมอว่า อาตมาไม่มีดีอะไร ไม่ได้เก่งอะไรทั้งนั้น ยกความดีทั้งหมดให้ครูอาจารย์ใหญ่ ตลอดเวลาที่ทำพิธี ทุกครั้งต้องไม่ลืมอัญเชิญบารมีครูใหญ่องค์ธรรมสายสัญญาบารมี ให้ท่านลงมาช่วย โปรดช่วยเหลือญาติโยม ครูบาเสือเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ตัวเชื่อมระหว่างครูในโลกทิพย์กับญาติโยม ถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เดี๋ยวจะเป็นกรรมต่อกัน ซึ่งต่อมาท่านครูบาเสือท่านยังได้สนใจในด้านวิชาเสือหัวขาดอันโด่งดังของหลวงพ่อวิชิตสิริภัทโท แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปศึกษาเล่าเรียนวิชาเสือหัวขาดนี้จากไหน เพราะหลวงพ่อวิชิตท่านก็ได้ละสังขารไปนานหลายสิบปีแล้ว ซึ่งท่านก็ได้แต่อธิษฐานบอกกล่าวกับหลวงพ่อวิชิตว่า ถ้าหากมีบุญวาสนาต่อกันจริงๆ ขอให้ได้เล่าเรียนวิชาของหลวงพ่อด้วยเถิด จะได้สืบสานวิชาไม่ให้สูญสิ้นไป ท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวกับหลวงพ่อวิชิตตลอดระยะเวลาสองปี จะด้วยเหตุผลใดก็ไม่ทราบ เป็นความบังเอิญ หรือเป็นบุญวาสนาในการอธิษฐานจิต อยากจะเรียนรู้จริงๆในวิชาเสือหัวขาดนี้ หรืออาจจะเป็นจิตของหลวงพ่อวิชิต ท่านสัมผัสเห็นถึงความพยายาม จึงได้เมตตาให้ได้มาพบสายตรงของหลวงพ่อท่าน ที่สืบทอดตำนานยันเสือหัวขาดของท่าน ครูบาเสือจึงได้ติดต่อไปหาท่านอาจารย์คารวาสที่สืบสายตรงจากหลวงพ่อวิชิต เพื่อขอเล่าเรียนวิชาเสือหัวขาด จนสุดท้ายท่านก็เมตตาที่จะสอนให้ แล้วจึงขอยกครูเรียนวิชา ท่านก็เมตตาถ่ายทอดให้จนหมด คารวาสที่ได้ถ่ายทอดยันเสือหัวขาดของหลวงพ่อวิชิตให้ครูบาเสือนั้น ก็คืออาจารย์โอ แห่งสำนักสักยันต์บ้านเสือหัวขาดนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของครูบาเสือ เกจิอาจารย์ที่มากด้วยวิชาความรู้ที่สืบทอดมาจากหลายเกจิดังๆ อีกทั้งคฤหัสถ์เรืองเวทที่ได้ถ่ายทอดวิชาต่างๆให้กับครูบาเสือจนรู้แจ้งแตกฉาน ความเชื่ออยู่ที่จิต ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจ ความเชื่อคิดบวกไม่ผิด นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ ญาติโยมที่มีความทุกข์ทั้งภายนอกและภายในมีเรื่องร้อนใจ เชิญมาสงบสติ พักกายพักใจ ปรับทุกข์ ขอบารมีที่วัดโนนหมัน จังหวัดนครราชสีมานี้ได้เลยนะครับ วัดนี้ขอเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ ชี้ทางออกให้พุทธศาสนิกชนทุกท่าน โดยไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ สำหรับท่านไหนที่อยากไปที่วัดโนนหมันแห่งนี้ เดี๋ยวทางรายการจะลงรายละเอียดเอาไว้ใต้คลิป พร้อมกับเบอร์ติดต่อ เพื่อจะได้สอบถามกันนะครับ จิตที่มีความสงบ จิตต้องมีความเย็น จิตต้องอิ่มในธรรมตามฐานะตน กราบสาธุ สามแพร่ง Channel